สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็พามาสู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันอังคารยามเย็นๆนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วแวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆไปพร้อมกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมแม่พันธุ์แล้วก็มีทั้งต้นลูกอ่าแล้วก็ไซส์ใหญ่มาแบ่งเลยนะคะ ใครสนใจต้นไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์หรือว่ามีพันธุ์ในใจนอกเหนือจากในคลิปนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอ่าลืมแจ้งนะคะสำหรับการสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรหาหนูได้โดยตรงที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ใครจดไม่ทันหนูจะขึ้นเบอร์ให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ หรือว่าใครมีไลน์สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะไลน์หรือ Facebook ทักได้ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอ่าหนูส่งทางไปรษณีย์นะคะ ค่าส่งเหมาเหมาสามสิบบาทนะคะ ก็คือตลอดการเดินทางนะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้เสียค่าส่งครั้งเดียวแค่สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นพรหมพิมานนะคะ อันนี้หนูจะหล่อน้ำอยู่ในรางตลอดเลยนะคะ ใครจะทำรางแบบหนูก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรางท่อ พี วี ซี ค่ะ นี่นะคะพรหมพิมานพรหมพิมานจะมีต้นลูกแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าสิบบาทนะคะสำหรับพรหมพิมาน เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะสำหรับชมพูพานคลองเมืองก็เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะสำหรับอันนี้มีชื่อชมพูพานคลองเมืองนะคะ หลายท่านอาจจะสับสนกับชมพูพานนะคะ คนละตัวกันนะคะ ถ้าชมพูพานจะเป็นใบไม้ป้ายใบยาวๆนะคะ ตรงนี้พอย้ายไปซะแล้วเดี๋ยวถ้าหนูพาไปเจอนะคะหนูจะพาชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เลิฟนะคะไม้เลิฟ ไม้เลิฟยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ นี่หนูพามาดูต้นนี้นะคะ พี่ๆถามถึงเขากันอยู่นะคะ อันนี้เป็นไม้ใบไผ่เมล็ดนะคะ ถ้าจำได้หนูเคยไปประกวดอยู่นะคะตัวนี้นี่เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ใบดกมากนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เขางอกมานะคะ เป็นไม้เมล็ดยังไม่เคยผ่าเลยนะคะอืมสวยมาก เป็นพวกใบไผ่ใบหอกนะคะ ใบก็จะเรียวๆยาวๆเนี่ยค่ะ ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกะลาโหมนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้โทนเข้มนะคะ มีชื่อว่ากะลาโหมค่ะ อันนี้เทพสายลุงนะคะ ตัวนี้ป้ายสวยเลยนะคะ เป็นไม้เขาเรียกไม้มีแข้งนะคะ นี่แข้งเขาก็จะด่างมาด้วยนะคะ กระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพสายลุง แอบเห็นข้างๆกันนะคะ ไม้ตัวดังเมื่อปีที่ใช้ชนแรงๆนะคะ อันนี้คือนพเก้านะคะ ใบจะพิ้วๆไม้ป้ายด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะนพเก้าค่ะ อันนี้เป็นบางใหญ่ที่ต้นบิ๊กบึ้มมากนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ นะคะใครรับนะคะ บางใหญ่ต้นนี้หนูขอหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเป็นหน้าหวานๆสีชมพูนะคะอันนี้องค์หญิงน้อยนะคะองค์หญิงน้อยไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะองค์หญิงน้อย เป็นไม้ฟอร์มที่แบบพุ่มๆเตี้ยๆนะคะอีกอย่างหนึ่งเขาแดงมากเป็นไม้ทรงแบบยาวๆหน่อยนะคะใบยาวๆอันนี้จะเป็นชาละวันนะคะพาไปดูไกลท้องหลายวันนะคะชาละวันเพิ่งได้พาเดินมาชมนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นชาละวันอ่าชาละวันไก่ทองนะคะอันนี้กัดแดงนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับชาละวันอันนี้เทพนรสิงห์นะคะเป็นกระถางหกนิ้วสวยๆเลยนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาให้พิเศษไปเลยนะคะสองร้อยสามสิบบาทค่ะเทพนรสิงห์เดี๋ยวเขาก็กัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะอันนี้ไผ่ด่างนะคะมีชื่อว่ากระบี่ในร้อยนะคะกระบี่ในร้อยอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกระบี่ในร้อยค่ะแตงโมนะคะแตงโมอันนี้จะเป็นขอบเขียวในแดงแล้วก็จะมีเม็ดสีขาวนะคะสำหรับแตงโมนี่ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะน่าจะเหลือต้นสุดท้ายนะคะแตงโมเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมมาอัปเดตให้ค่ะอ๋อเจออีกต้นหนึ่งนะคะมีอยู่สองต้นนะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะสำหรับแตงโมนะคะว้าวอันนี้สวยมากตับเดือนนะคะเดือนนี้มีชื่อว่าเดือนมีนาคมนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเดือนมีนาคมก็จะเป็นเดือนต่อไปแล้วนะคะเดือนหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์ไม้เก่าตัวนี้มีหูใต้ใบนะคะสำหรับพญาหงส์ นี่หูเริ่มมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพญาหงส์นะคะนี่อันนี้ที่หนูพาชมแม่เมื่อวานนะคะอันนี้คือสะเก็ดดาวนะคะสะเก็ดดาวอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสีสวยมากนะคะเม็ดเขาจะมีกระจายทั่วใบเลยนะคะสะเก็ดดาวค่ะนี่อันนี้ใบหอกเหลือบนะคะสีมาแล้วนะคะตัวนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นใบหอกเหลือบเบอร์อะไรดีเอาไปเป็นเบอร์สิบเอ็ดแล้วกันนะคะตัวนี้อันนี้ราตรีประดับดาวนะคะราตรีประดับดาวอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะพื้นจะออกเข้มๆนะคะเหมือนท้องฟ้าตอนกลางคืนแล้วก็จะมีความจุดขาวขึ้นมานะคะเป็นแบบเหมือนความสว่างบนใบเลยนะคะตัวนี้ไม้ตัวนี้จะออกโทนเข้มตัดกับจุดสีขาวค่ะ ราตรีประดับดาวนะคะนี่อันนี้ดารานพรัตน์ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะไม้ตัวนี้คือเป็นไม้อมตะมากนะคะเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยนะคะเป็นตัวที่แบบพุ่มสวยนะคะแล้วก็มีแทบสนามประกวดทุกที่เลยนะคะใครสนใจก็สามารถเก็บได้นะคะดารานพรัตน์ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไซส์นี้อันนี้มนต์สวรรค์นะคะราคาเอาไปสี่สิบบาทนะคะใบใหญ่ๆเลยมนต์สวรรค์เขาจะมีเม็ดจุดๆนะคะบนพื้นใบนะคะสองสีประมาณนี้เลยนะคะสี่สิบบาทค่ะมนต์สวรรค์อ่าเหลืองจุดชมพูนะคะ เหลืองจุดแดงในชมพูนะคะ หลงเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะใครรับอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ น่าจะเหลือต้นนี้แหละค่ะ สวยมากเหลือต้นสุดท้ายค่ะอันนี้เท้ามโหธรนะคะเท้ามโหธรอันนี้เป็นไม้เก่านะคะที่หน้าตาสวยมากเขาเป็นไม้กัดสีนี่แหละค่ะแต่ว่าเริ่มกัดมาแล้วนะคะนี่สำหรับเท้ามโหธรนะคะนี่ค่ะเท้ามโหธรนะคะหนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปต้นละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะไม้เก่าหายากค่ะตัวนี้เท้ามโหธรอันนี้สองอุทยานนะคะสองอุทยานไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป อ่าเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับสองอุทยานไม้เก่าค่ะเป็นไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะเข้มอันนี้ภูพิงนะคะภูพิงอันนี้หนูให้ไปต้นละภูพิงต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ที่เป็น ไม้ป้ายบอนเก่านะคะสีจะหวานหวานหน่อยนะคะตัวนี้อันนี้นะคะเป็นลูกไม้ใบแข็งนะคะถ้าใครจำได้ลูกไม้ตัวนี้คือลูกไม้ที่อยู่ข้างก๊อกน้ำนั่นเองนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสวยมากนะคะมันเป็นเข้มแล้วก็เป็นเหมือนพื้นแดงเหลือบๆมานะคะ ลูกไม้ตรงก๊อกน้ำก็ได้ค่ะถ้าบอกแบบนี้หนูจำได้เลยนะคะตาละแม่จันทาค่ะสีชมพูนะคะหวานๆเลยตัวนี้นะคะให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับตาละแม่จันทานะคะเขาจะเป็นชมพูแบบชมพูแจ่มๆอะค่ะเขาเรียกชมพูอะไรนะชมพูบานเย็นไหมคะอย่างเงี้ยสวยมากนี่ค่ะอันนี้มีชื่อว่าบางแก้วนะคะเดี๋ยวจะชมพูทั้งใบเลยนะคะเริ่มชมพูมาแล้วนะคะสำหรับบางแก้วนะคะหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูหารูปตอนโตให้ชมนะคะก็จะมีคลิปเก่าๆอะค่ะที่หนูเคยลงนะคะจะชมพูแบบทั้งใบเลยชื่อบางแก้วเฉยๆนะคะคนละตัวกับธาตุบางแก้วนะคะตัวนี้อ่าอันนี้จัดเซตใบไผ่ให้นะคะได้ไปสี่โทนเลยนะคะสี่ทรงใบด้วยนะคะนี่ ก็เดี๋ยวมาดูต้นแรกเลยอันนี้จะออกแดงๆนะคะมีแอบด่างเขาเรียกอะไร ด่างแบบป้ายๆนิดหน่อยนะคะเรียกด่างเทียมเนี่ยค่ะเดี๋ยวพอใบต่อไปเขาก็จะมีบ้างไม่มีบ้างแบบนี้นะคะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีนี่อันนี้ออกโทนแบบพาสเทลหน่อยค่ะเป็นชมพูขาวนะคะเป็นใบไผ่แล้วก็มีสีออกชมพูหวานๆนะคะ นี่ชมพูน้ำตาลนิดนึงนะคะตรงขอบ แล้วก็จะมีไผ่เขียวนะคะ นี่ทรงใบคล้ายๆเขาเรียกอะไร หางกระเบนเหมือนกันนะคะตัวนี้ให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะก็หนูให้ไปเลยทั้งเซตนะคะใครรับนะคะสี่ต้นเลยนะคะขายยกชุดไปเลยนะคะใครสนใจอันนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะค่าส่งสามสิบบาทใครรับชุดนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยเจ็ดสิบบาทละกันนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับสี่ต้นนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ เพราะปกติก็หนึ่ง สอง สามต้นละร้อยแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเอาออกมาขายครั้งแรกนะคะ เพราะว่ามันแปลกดีนะคะเนี่ยค่ะแอบมีจุดนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้เทพอมฤตนะคะ ไม้กัดขาวค่ะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ เทพอมฤตไม้กัดขาวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกอันนึงคือสาวโพธารามนะคะ ใครรออยู่ไม้กัดขาวเช่นเดียวกันนะคะ จะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะสำหรับสาวโพธาราม แต่ที่เทพอมฤตเนี่ยจะมีความในเขาเรียกอะไรสะดือใบไหมคะแดงๆนิดนึงนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะอันนี้สองสายพันธุ์เลยนะคะ มีพญาพันวังกับ อ่าตาละแม่จันทานะคะตาละแม่จันทากับพญาพันวังคู่กันมาเลยนะคะ ใครรับนะคะ ให้ราคาพิเศษเลยค่ะ ปกติก็ต้นละห้าสิบนะคะ วันนี้ให้ไปกระถางนี้เอาไปหกสิบบาทเท่านั้นนะคะตาละแม่จันทากับพญาพันวังค่ะสำหรับพญาพันวังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดแดงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงหนูพาไปชมอีกทีนึง อันนี้น่าจะเป็นแพ็คคู่นะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจน่าจะชื่อบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์กับ อันนี้มหาราชานะคะ ใครรับนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่อันนี้ก็สวยนะคะพรหมพิมานนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะพรหมพิมานสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิต นี่เริ่มกัดลายมาแล้ว อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะสักกะนิมิตเหลือต้นเดียวนะคะ หน้าแดงมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อออกโทนชมพูนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เบอร์เท่าไหร่ดีเอาเบอร์สิบสองแล้วกันนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ เป็นออกชมพูชมพูเส้นใบขาวค่ะ อ่านี่ไก่ทองประเสริฐนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ไก่ทองประเสริฐ ไม้ใบยาวค่ะตัวนี้ กาบค่ะตัวนี้เป็นกาบลูกไม้นะคะ ไม่มีชื่อ โทนเขาจะออกสีชมพู หัวใบมีความเปิดนิดหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปเท่าไหร่ดี เอาไปห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่มีต้นเดียวค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมเอามาแบ่งอีกนะคะ บอนกาบสวยมาก อ่าอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นลูกไม้เบอร์สิบสามนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้หน้าเปิดเขียวขาวนะคะสำหรับใครรับนะคะ อันนี้ให้ไปสามสิบห้าบาทนะคะ ลูกไม้หน้าเปิดเขียวขาว ขอบมันจะมีความชมพูนิดนึง ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ มันเริ่มมืดนะคะ ใครรับให้ไปสามสิบห้าบาทสามต้นร้อยนะคะ มีจำนวนค่ะตัวนี้เผื่อใครอยากไปปลูกฟอร์มกอนะคะอันนี้เมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคายตับจังหวัดค่ะ อันนี้หนูให้ไปราคาเป็นใบกลมนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ เมืองหนองคาย สีจะออกขาวๆเส้นใบเปิดเขียวนะคะก็จะมีแบบความเปิดเขียวมาหน่อยเม็ดจะแดงๆนะคะนี่อันนี้ไก่แหลมทองนะคะไม่ได้พามาชมหลายวันเลยอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แหลมทองนะคะหน้าใบจะหยักๆหน่อยนะคะนี่ไก่ตัวนี้คือแบบสวยมากนะคะ จะเห็นได้ว่าเขากัดจนแบบขอบจะหายไปอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นลูกไม้ด่างเหมือนกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่เบอร์สิบห้าแล้วกันนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเปิดด่างใบกลมใบน่ารักมากค่ะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเบอร์สิบห้า มีจำนวนอยู่นะคะตัวนี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจเพิ่มเติมนะคะทักแชทมาขอดูรูปได้นะคะตัวนี้นะคะเปิดด่างมาแล้วทั้งหมดเลยต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสวยๆเลยใบกลมน่ารักมากนี่อันนี้เบอร์สิบหกนะคะเบอร์สิบหก นี่ค่ะหรือเลือกตามเบอร์ได้เลยนะคะเบอร์สิบหกให้ไปราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะตัวนี้ก็เริ่มเปิดด่างนิดหน่อยนะคะสวยมาก อันนี้เป็นมหาเทพนะคะไม้ตัวนี้เป็นไม้กัดสีค่ะสังเกตได้ว่าใบล่าสุดก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะมหาเทพนะคะจะเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบนะคะเวลาโตขึ้นนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทเป็นไม้เก่าหายากนะคะตัวนี้อ่าอันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะคะหนูขออยู่ที่ราคาสามสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้เหมือนกันพื้นเปิดนะคะมีเม็ดชมพู หมอจินดานะคะหมอจินดาอันนี้ไม้กัดสีชมพูนะคะเป็นตับหมอนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะหมอจินดาสวยมากนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะลูกไม้เบอร์เท่าไหร่แล้วคะอันนี้เบอร์ยี่สิบนะคะเบอร์ยี่สิบ โอ้ด่างสวยมากนะคะสำหรับต้นนี้นะคะขอราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสามารถเลือกหมายเลขตามเบอร์ได้เลยนะคะ นี่ โอ้ลากทะลุแล้วค่ะ นี่นะคะ หางหงโบราณนะคะสำหรับหางหงโบราณก็มีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะตอนเด็กก็จะออกโทนเขียวๆนะคะโตมากัดสีสวยมากนะคะนี่ก็มีต้นลูกแบ่งนะคะตัวนี้ หนึ่งร้อยบาทนะคะหางหงโบราณค่ะ นี่ค่ะอันนี้รามสูรนะคะไม่ได้พามาดูหลายวันต้นแม่เขาเริ่มแทงหน่อกันเยอะเลยนะคะนี่รามสูรนะคะก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะ ใบยาวลายสวยมากค่ะ อันนี้น่ารัก นี่สีกาญจนาภิเษกหน้าดั้งเดิมนะคะใบแข็งมากนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีเหลืออยู่หนึ่งต้นนะคะสีกาญจนาภิเษกค่ะนี่อันนี้หงดรุณนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทกัดสีกันลายกันมาแล้วนะคะสำหรับหงดรุณนะคะใครชอบฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะคะเอาไปปลูกจับพุ่มได้เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้เจ้าพลักดิษราชนะคะใบยาวสวยมากนี่ค่ะเจ้าพลักดิษราชมีแบ่งด้วยนะคะ ให้ดูใบใกล้ๆเลย อันนี้ก็หมอจินดาค่ะ เวลากัดนะคะนี่ตอนเด็กก็จะเป็นใบแบบที่หนูให้ดูต้นลูกไปนะคะ พอโตมานี่กัดชมพูนะคะ นี่อันนี้ลายของหลวงปู่อ่ำนะคะ เวลาตอนโต อุ้ยมีหูด้วยนะคะ หลวงปู่อ่ำนะคะ อันนี้ก็ต้นลูกตอนเด็กจะเขียวๆนะคะ อันนี้มีแบ่งแปดสิบนะคะ หลวงปู่อ่ำ อันนี้บอนเก่านะคะ ราคาสามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาท นี่ นี่ดาวเพียงดินนะคะ ดาวเพียงดินสวยนะคะ เดี๋ยวมีงานหัวมาแบ่งแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปีกกินนารีนะคะ เป็นไซส์ โตแล้วนะคะหกนิ้วนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสองต้นคู่นะคะ แล้วก็จะมีหน่ออยู่ต้นหนึ่งนะคะสำหรับปีกกินรีไซส์นี้นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ น่าจะมีหัวแล้วค่ะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ อันนี้เป็นขุนพลอาสาศึกนะคะ ฟอร์มใหญ่มากนะคะ อันนี้นี่ต้นใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นฟอร์มกระถางแปดนิ้วนะคะแปดนิ้ว นี่ดูต้น อันนี้เขาจะมีอยู่สองต้นคู่ค่ะ แต่ว่าในกอสองต้นเนี่ยจะมีอีก อันนี้มีสามต้น อันนี้มีสองต้นนะคะ คุ้มมากนะคะ มีชื่อว่าขุนพลอาสาศึก เดี๋ยวให้ดูใบใกล้ๆนะคะ นี่ นะคะ ใครรับกอนี้นะคะ หนูให้ราคาคุ้มๆเลยนะคะ ใครรับขออยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับ ขุนพลอาสาศึกไซส์เบิ่มนะคะ หรือว่าใครสนใจไซส์เล็กก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะแต่ถ้าใครอยากได้โตเลยก็แนะนำเป็นต้นนี้นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะ นี่ถ้าเป็นต้นลูกก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นพระนางสุจิตตานะคะไซส์กระถางหกนิ้วนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะสำหรับพระนางสุจิตตานะคะ สวยมากเลยนะคะกัดสีกัดลายเรียบร้อยเป็นไม้ใบยาวค่ะนี่ไก่รัศมีนะคะไก่รัศมีอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะไก่รัศมีกัดหน้ามาเรียบร้อยอันนี้เขาจะเป็นพุ่มดีนะคะ มืดนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะ นี่พยายามโฟกัสให้สีสวยเลยนะคะให้ให้ให้เห็นสีชัดๆปิดท้ายไซส์ใหญ่อีกสักต้นหนึ่งนะคะให้ราคาพิเศษไปด้วยเลยนะคะอันนี้มีชื่อว่า My Love นะคะให้ไปหนึ่งร้อยเอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้วกันนะคะต้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะพี่ๆเวลา นี่ค่ะตัดสินใจเลือกซื้อไม้นะคะก็ถ้าใครชอบไซส์ใหญ่นะคะต้นใหญ่ดูที่ต้นได้เลยนะคะนี่คุ้มมากๆนะคะอันนี้รากทะลุเรียบร้อยอันนี้สบายนางฟ้านะคะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่อยู่ในกระถางน่าจะหกนิ้วแล้วค่ะต้นใหญ่ๆเลยนะคะสบายนางฟ้าไซส์นี้นะคะใครรับขออยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบ บาทนะคะสบายนางฟ้าค่ะสวินดำนะคะดุดันมากนะคะตัวนี้ใบดกดกนะคะอันนี้มีต้นเดียวนะคะในกระถางสำหรับอัศวินดำนะคะใครรับนะคะตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆดีเลยนะคะใครรับอันนี้หนูขออยู่ที่กระถางละเอาไปสามร้อยเก้าสิบนะคะอัศวินดำนะคะมีมาแบ่งกระถางหนึ่งนะคะเป็นไซส์ที่หนูจะตั้งทำพันธุ์แล้วเนี่ยแหละค่ะมีพี่ๆถามกันมาในกล้องนะคะสวยมากนี่อันนี้เป็นพี่เพกนะคะพี่เพกใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะก็คือกัดลายมาแล้วแล้วก็ต้นใหญ่แล้วนะคะสูงน่าจะเกินหนึ่งไม้บรรทัดอยู่นะคะสำหรับพี่เพกนะคะประมาณสามสิบเซนได้อยู่ค่ะนี่เป็นเรืองพระนารายณ์นะคะเอาไฟติดเองแล้วนะคะนี่หนูถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะคะมีพี่ๆเม้นต์มาถามนะคะนี่ก็ใช้กล้องสดนะคะก็สีตามนี้เลยนะคะอันนี้ถึงกับเปิดไฟฉายให้แล้วนะคะสำหรับอันนี้คือเรืองพระนารายณ์นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมแม่ค่ะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่มากนะคะไซส์ใหญ่เลยเริ่มกัดสีมาแล้วใบแข็งนะคะนี่นะคะเรืองพระนารายณ์ไม้ตัวนี้ชอบนอกตู้มากๆนะคะนี่ดูเลยนะคะพวกบรรดาแม่พันธุ์ที่แบบเพิ่งผ่ามาก็เอามาใส่กระถางไว้เหมือนเดิมนะคะก็เริ่มฟื้นกันแบบนี้เลยนะคะนี่วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะนี่ค่ะหนูจับใบให้ดูใกล้ๆนะคะเวลากัดแล้วก็จะประมาณนี้ใบแข็งนะคะเห็นอย่างนี้คือแบบใบแข็งเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะไปดัดใบเขาให้ไม่พิ้วได้นะคะนี่ค่ะอันนี้พามาชมตอนกลางคืนบ้างนะคะมืดแล้วนะคะวันนี้อันนี้คือสีคุณปื้มนะคะสีคุณปื้มอันนี้มีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะโทนออกน้ำตาลนะคะน้ำตาลป้ายนะคะส่วนใหญ่แล้วยิ่งโตจะเปิดด่างขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่อันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะต้นลูกอยู่กระถางสี่นิ้วก็เริ่มด่างมาแล้วค่ะนี่หนูพามาดูไม้เหลืองนะคะอันนี้คือเหลืองมณีรัตน์นะคะใบใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูตอนที่มันแบบสว่างสว่างกว่านี้อีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้มันเริ่มมืดแล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนกับไม้สวยๆนะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมีไม้มาให้เลือกชมประมาณนี้นะคะสามารถโทรติดต่อหรือว่า Facebook ก็ได้นะคะหนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะต้นด้านหน้าหนูนะคะมีชื่อว่าลิขิตสวรรค์นะคะเพิ่งแบ่งหมดไปนะคะถ้ามีรอบไม้นะคะที่พ่อผ่าออกมาก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้นะคะสวัสดีค่ะ